ชัยยาเกริกฤทธิ์ทวีการสารัตอยู่เย็นชาริวชับปุย นูรูนศรียันเกมนะครับนฤบดินทร์วิรวัฒโนดมอดิศรพรหมรักธนบุญเกษารัตน์ชนาทิพย์สงกสินชิติพัฒน์แทนกลาง น่าจะเป็นธนบุญ ลงมายืนแทน
ครับที่ นฤบดินทร์ให้อดิศร โขกไม่ดีชาลิวเอาครับชาลิวเก็บได้ลุยทางซ้ายมาแล้วแถว2มาแล้วชาลิวหลอกมาให้ที่แถว2 1-0โอ้โหเยอะมากโดยจากนั้นครับบุพาครับเราทำได้แล้ว
7 นาทีแรกของเกมครับชนานันท์ป้อมบุภาครับเปิดประตูแรกเอาชนานันท์ มาจากชาริวลุยแล้วตันมาครับเหลี่ยมดีกว่าหักเข้ามาให้ชนานันท์แปด้วยซ้ายครับแล้วดูจังหวะวิ่งมีใจยังไม่ได้เห็นครับ
ครับ เนี่ยมาวิ่งมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น
ดูครับ
ดีใจแล้ว
กระโดด
กระโดดหรือไม่หรือว่าเพื่อนมากระแทกหรือไปลื่นกระโดดโอ้โหกระโดดลงกระโดดแล้วลงกับชาลิว
โอ้โหอาการเดียว กับชาริวชะปุยเลยครับ
ครับ
อาการเดียวกับที่ชาริวชะปุยเจ็บ เมื่อ สักปีที่แล้ว
ผิดจังหวะนิดนึงว่า 4-4-1
สั่งให้เป็น 4-4-1 ก่อนครับ
ครับหาเกือกฤทธิ์มาแล้วคืนติดนิดเดียวว่าจังหวะชิงของเราแย่งได้ไหมมาที่อดิศักดิ์เก็บไม่ได้กระชอกมาเราเก็บได้ที่ชาลีชาปุยชาลิวให้ไปถึงนูรูนข้างในที่อดิศักดิ์ไกรสอนโอ้โหสวยงามมาก2-0เอาแล้วครับลงมาเด้งครั้งแรกก็ได้ยิง
นาที 17 ครับโอ้โหเขาเกรงกว่าเราเยอะเลยครับโอ้โหดูนูรูนครับ1-1โอ้โหแล้วบอลมันเข้าข้อดีเหลือเกินครับดูครับให้มาสัตว์ไกรสอนแล้วยิงแบบ
ครับ ยิง
ตัวของอามิรุดินก็หลงทางมาแล้วด้วยครับจะสปริงข้อเท้ากลับมาก็ไม่
ครับ ครับ อย่างน้อยก็โต้มาได้ไม่ถึงต่อไปโทษเราเราจะสวนเราขอโต้คืนบ้าง นูรุน เจอบีบให้ห่างจากเพื่อนให้ได้ให้ชนาธิปที่ข้างในโลกนี้ทะลุช่องอากันทะลุช่องชมอย่างนี้ของเกิกฤทธิ์ทวีการต่อส้นมาไม่ถึงนูรูนแต่ยังได้ก็ได้เปิดใหม่เปิดมาโฉบเลยโดนชกแถว2ยิงเอาละครับ3-0โดยชนาธิปสงกระสินทำได้ครับ
ครับโอ้แบบนี้ก็ได้ ทำให้ฟ้าถล่มดินทลายได้ครับ
ครับ
3-0 ในรูปเกมเป็นแบบนี้นี่โอ้โหสุดๆครับ
ตัวให้ต้องชกแล้วชกไม่พ้นนะครับ
ดูครับ ดูครับเห็นแล้วให้บอลทะลุช่องต่อกลับมาเหมือนจะไม่ดีแล้วครับเหมือนจะไม่ดีแล้วดูหักกลับมาผู้รักษาประตูชก
นี่
คือที่มาคือตรงนี้ที่ชาริวมาโถมมาบีบผู้รักษาประตูที่ต้องชกและชกเหลี่ยมไม่ดีเข้าทางชนาธิปครับใส่ตูมเดียว
ครับ ได้ช่องพอดี จังหวะแรกไม่ได้เปิด หาจังหวะใหม่ครับชนาธิป บอลติดเท้าให้มาถึงพินโย หลอกชนาธิปเปิดเสาสองเสาสองเกิกฤทธิ์ทวีการได้แล้วครับ4-0หลังจากที่เขาพยายามอยู่หลายครั้ง
ครับ โอ้โห เป็นเกมที่เราสนุกอยู่ข้างเดียวเลยนะครับ
ครับ
สนุกอยู่ข้างเดียวจริงๆครับ แล้วเป็นอินโดนีเซียที่ยิ่งเล่นยิ่งค่อยๆค่อยๆหงอยลงไปเรื่อยๆซึมแบบในขณะเดียวกันพออินโดยุบแต่เรากลายว่าเราตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับตัวพองขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆครับโอ้โหครับใช่ครับ
กว่าด้วยนะครับเราตัดสินใจเร็วกว่าแล้วก็ถูกต้องดูของชนาธิป ดูพวงอดิศักดิ์กันมากกว่านะครับกองหลัง
เป็น
อดิศักดิ์โชว์ทักษะดูลงพื้น
ครับ
สารัต ธนบุญให้สารัตนะครับรอเป็นตัวเชื่อมรอเป็นตัวเลือกให้เพื่อนได้ง่ายเลยครับเพื่อนได้บอลเงยหน้าเห็นสารัตอยู่ตลอดตรงนี้มาดูพินโยอินพินิจ 5-0 จริงๆ ลูกอย่างนี้ของชอบของเขาแล้วครับ
ครับ โอ้นาที82ครับ เละเทะไปกันใหญ่ครับบอลยาวๆนี่โอ้โหนี่เกมรับคือกลายเป็นว่า ความตื่นตัวหายไปเลยครับพินโยอินพินิจขยับหนีจากลายของอินโดนีเซียได้อย่างง่ายมากครับ
มองไกลๆผมลืมดูว่าเป็นสารัตหรือว่าเป็นคนเปิดใครเปิดเป็นสารัตหรือว่า ไม่ชัดนะครับคนเปิดจากด้านหลังผ้าเขียวๆนะครับ ถือกล้าให้อดิศักดิ์ครับอดิศักดิ์จากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด หกไหม
6ครับ
น่าจะหกนะครับ
6เข้าครับเข้า
เข้านะครับไม่ใช่โดนข้างหลังแล้วก็โดนมาหลอกกัน 6-0 ครับ
โอ้โห กินก็เย็นอิ่มครับอร่อยทุกอย่าง
นักบอลเล่นดีกองเชียร์ก็น่ารักนะครับ
ครับ
เชียร์มีความสุข
คนภาคก็พอได้ โอ้ดูบอลทะลุช่องบอลเห็นแล้วให้ครับ คือมันบวกกับส่วนหนึ่งที่ ฝั่งอินโดนีเซียก็ถอดแล้วด้วยถอดใจไปแล้ว